สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยครับ FC ผม ตามแนวทางของพ่อคำพันธ์ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาเพิ่นครับ FC ผม นะครับนะเอาเมื่อนี้มาหอด มาถึงแล้วครับ FC ผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อคำพันธ์ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะ มักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสบายพารวยด้วยครับเออ FC ครับผม
แต่ว่าคนละลัก ตัวเดียวกันเด่นเด่นเด่นตัวเดียว
โอ้
ล่มก็ล่มก็ไม่ล่มดอก
เออ
มันใจแล้ว
โอ
มันอยู่แถวนี้เลยดิ
้
ครับ
เอายกเก็บกันขึ้นมา
ครับผมครับผมครับผม
ค่ำเช้าเย็นเด้ที่จังไหน
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผม ครับผม
FC ทุกคนครับสวัสดีเด้อสวัสดีครับผม
ครับผม พ่อคำพันธ์คนดัง
อ่า
ครับตามหา
ครับ
สองงวดเดียว
อ่า
เออ เอ้ยคนดังตามตัวยากเนี่ย
งวดวันหนึ่ง FC เด้อผมบางหนึ่งผมพลาดเด้อครับผมธรรมดาละเลยผมโตบางหนึ่งมันดังโพดครับผมรู้อยู่ว่า
อืม โอ้เลขมันดังโพด
ดังโพดผมยอมรับครับผมอ้อกพด
โอ ครับผม
อาจารย์ไหนก็เด็ดมาใส่ตัวเดียวกันโอ้ย
เออ เออ
อ่า
ผมบอกเลยว่างวดบางหนึ่งกี้นี่เนาะ
เออ
ผมติดให้ติดซีซีมาลุ่ม ว่าเป็นจังไดผมรู้แล้วว่า
เออ
อุ้ยมึงนี่ผม97ผมดักให้ไว้อยู่กันไว้อยู่มันมาออก
อ่า
เออ
972งวดนี่เอา
งวดนี้
อ่า
เอา
ผมขอ
เออ
ล่างตาให้นั่นผ่านอยู่แล้วล่ะวันที่ 1 กุมภาพันธ์ผม
โอ้งวดล้างตาเอา
ไฟล้างตาครับผม
อืม
ไฟล่างตา
อืม ไฟล้างตางวดล้างตาแล้วครับอืม
ครับผม
อืม
เอาฟังเอาพิจารณาเอา
อ่า
ครับผม
เอาใครที่รอพ่อคำพันธ์พี่น้อง
อ่า ครับ
มีบ่ กดแชร์กดไลค์ไว้
อ่า
น่า
อ่า มาแล้วมาแล้ว
ให้ทีหลังดังกว่าเพิ่นว่า
อ่า
เป็นจังไดเด้อพ่อ
ครับผม
มาติดต่องวดเลยติ
มานั่นแล้วผมก็ว่านั่นคือก็จะออกผมไรโยเรียกออกปุ๊บเนาะ
อืม
ผมก็ เอาธรรมดาแล้วว่า
อืม
มันต้องมีต่อยอยู่59ไฟจะได้60ไฟบ่ได้ได้
เออ
95ไฟ
59
อ่า
โอ
ไฟ
้
ว่าเป็นมวยว่า
เออ
มันธรรมดาแล้วมีแพ้มีชนะ
เออ
มันศาสตราจารย์เนาะมันมีไผศาสตราจารย์เนาะในเมืองไทยนี่
อ่า
เออ
ต้องมีพลาดมีหลุดมีนั่นธรรมดาแล้วครับผม
อ่า เอา
อืม
วันที่1 กุมภาพันธ์
เป็นจังไดเป็นจัง
ครับผม
เป็นจังไดพ่อ
ไดพอ เด็ก
ฝันดีอยู่
โอ
ฮะ
้
โอ้
ฝันอยู่หรอกครับผม
อ่า
เอาเราความฝันให้ฟังเนี่ยพอ
ฝันว่าจังซี่ฝันว่า ผมอยู่เฮียนผมแล้วเนาะ
อ่า
อืม
ฝันอยู่เฮียนผมเดี๋ยวฝันว่าผู้เฒ่า
อ่า
เอาปลาเนี่ยละไม่ผม
โอ้
ปลาครับผมเอาปลาไม่ผมเนาะเอาปลาไม่ผมปลาคอ
อ่า
ปลาคอก็บ่หลายดอก8 ตัว
โอ
ปลาแปด้ตัว
นับได้พร้อมตีเลยนี่
ครับผมเอายี่นี่ครูดูนี่บักอันกะละมังแม่
อ่า อ่า
เตี้ย
อืม
ปาดโทษ
<coughs> พอวันนี้เด้อปลา8 ตัวพอไว้จังที่
ครับ
อืม
อืม
โอ้ว่าปลานี่ว่าบ่เรียกออกวันอาทิตย์ผมนึกว่าผมนึกผม พอกับแม่เห็นแต่แม่ยืนอยู่ทั้งพอนางก็มาพอนี่แหละปลาเด้
เออ
อ่า
อจะปลาไว้ที่เอาปลาไม่ผม8
อืม
ตัว
อืม
ครับผม
อืม
มันผมว่าโอ้ผมประมาณมึงสาขออนุญาตเนาะผมก็เลย ไปส่วนตัวผมไปเหี่ยวนี่ละ
อ่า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 
อืม
อืม
<coughs> ผมลุกขึ้นมาว่าโอ้ผมฝันต้นว่า วันนี้เห็นพ่อปลามาให้8 ตัวครับผม
อืม
อืม
อ๋อวันนี้
อืม
อ่า
อืม
ไอ้ฝันเห็นปลา
อ่า
ต้องเขาเรียกอ่ะ
ครับผม
โอ้
ต้องเขา
อืมได้แล้วปลานี่ว่าเถอะ
อ่า
ครับผมได้แล้ว
โอ
อืม
้ ปลาแปดตัว
ครับ
อืม
อ่า อาจจะเป็นแนวทางพอ
ปลา ฟังเด้อผมให้วันเรื่องผมให้เด้อ
เออเอาบาทนี่
อ่า
ปลาเนี่ยมันจะเป็นที่ฟังครับผมให้
ฟังครับไอ้ชื่อผม
เอากระดาษมาเอานั้นมาผมจดได้มา
อ่า
โอ้
โอ้
บอกมันต้องจดพร้อมนี่
รถพร้อมเต้
อืม หมดพร้อมเลย
เอาฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อฟังด่วนฟังด่วน
อืม อืม
เออ
พ่อคำพันธ์ครับผม อืม อ่า เอารอติดตาม
อยากให้มีใช้บุ
เขียนพร้อมเว้าพร้อมจังจังขึ้นว่า
อืม อืมก็คือ มันคือแขน
อืม อืม
โอ้ทีมงานมาขายของก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
อืมเอาใส่ อืมคนคือนางหลายแท้คนบาเตรียมจะขาย
อืม อ่า
เอาเข้าไว้ก่อน
เขียนพร้อมให้เรียบร้อยครับอีซี่ครับผม
อืม
อ๋อนั่นสีนั้นมันสีดำไม่ สี
บ่
โอ้ย
มันแม่นแนวนี่สี
มักติพ่อ
โอ
ดำหัวหน้าเอ้ย
้ บอกเขาแก๊บเลยบ่สีดำ
บ่มันมาแม่นแนวสีดำมันน่ะนะบ่แม่นปากกาผมฟังอย่างเดียวจะว่าโอ้ยน้อง
เออเอาเลือกเอาเลย อืม เออ เออ
อืม
อ่า
อ๋อ
เอานั่นออกไง เออ
ไอ้วันจัน
อ๋อพี่น้อง
เอามาใส่ว่าสลับท่านกองหุ่นลืม
อ่า อ๋อ เขียนให้กับมือ
พ่อคำพันธ์ปล่อยแล้วพี่น้องปล่อยแล้ว เขียนนะพี่น้อง โอ้ว่างสามโตเลยบ่พ่อ
สามตัวคนเอาสามตัวคนพอจะตัดให้ลิ้น
อืม อืม
อ้าว
สองตัว
โอ้พี่น้อง
อืม
วาง สามตัวมาแล้วพ่อคำพันธ์
อ๋อ
อ่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
เฝ้าอ่านก่อนเด้อขอลองเจ้ามือ
เออ เอาเขียนให้สดสดพี่น้อง ฝันว่าพ่อเอาปลามาให้พี่น้อง
อืม
พ่อกับมาแม่กับมา
อืม
ยืนเฮี้ยงข้างกันซ่องลองคนว่า
อืม
อืม โอ้หมานเดี๋ยวบ่ติ
อืมใครที่รอแนวทางพ่อคำพันธ์ ชุดจองป้ายแดง
อืม
งวดนี้
จองอีก
จองไม่พี่น้อง
สามตัว บ้านนี้เอาสองตัวให้บ้านนี้ว่ามีพลาด
นี่
อ๋อ
อืม
มีพลาด
ให้พวกเขาสามเขาสองมาบ้านนี้
เออ
นี่ว่าออกตัวนี้สองไปในนี่ละอ๋อ
อืม
นี่มาวัดกันเบื้องนี้บอกเรา
485พี่พ่อ
ครับผม
โอ้ทาก็ได้ FC เลย
สายใหม่แล้วสายใหม่แล้ว
อันไหนเห็นบ่
ทาก็ได้ FC เด้อทาก็ได้
หาก้อนหาก้อน
จะขาดอยู่500มือมันมาหัดเดี๋ยวให้นอกบนมาหัดเด้อ
โอ
อืม้
ออกคลิปอยู่ทำงานอยู่
อืม
ทำงานด้วย
ทาก่อนทาก่อน
วัดมหัดวัดมหัด
หากัน
ขาดอยู่500ขาดอยู่500
อืมเออ อ้าว
อยู่นี่ละออกคลิปก่อน
ชุด จองรถ
อืม
อ่า
ขาดมัดจำอยู่ว่าสันพี่น้อง
ขาดมัดจำอยู่
เออ
เออ
โอ
ไปเน้นโทรมานำ
้
ไฟเนี่ยโทรมานำ
ไอ้ไปบ้างมัดจำ
ขาดมัดจำอยู่500
เสียอนุมัติแล้ว
เสียอนุมัติแล้ว
เออเออ
รอรอรอไปเน้นก็รอก่อน
อืม
โอ้สินเสื้อสินเสื้อขออภัย
เออ
เชื่อกันรอกัน
เออ แผนก
โอ้อันนี้คือชุดสองตัว
อ๋อ
อืม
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 โอ้เดี๋ยวพี่น้อง
นี่ผมคิดว่าเป็นตัวนี้ว่าเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้ละ
ไหนล่ะพ่อ
อ๋อ มาสุดท้ายมันหมดแค่นี้ละเอาให้
อืม
อืมให้หมดให้หมดเปลือกเลย
เอา ให้วิ่งวิ่งให้มันแล้วมันมีกักผมก็จะซื้อตามนี้ละ
อืม
อ๋อปัจจุบันนี้ก็ย่านนี้บ่ดอก
อืม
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 งวดนี้ลาดล่างตา
เอองวดล้างตา
อืม
มา
อ่า
นี่ตัวนี้มันหนักตัวนี้นี่ตัวนี้
โอ
ในยุทธจักร้งวดนี่ ในนี่ไฟหนีบอก
โอ
ติดตัวนี้บัดเด่น้
ในยุทธจักรงวดนี้
งวดนี้ครับ
มาเด่นห้า
ในงวดวันที่หนึ่งนี่ตัวนี้บอกครับผม
เออ โอ
อื้ม
มานี่ละ วัดกันมึง
เด่นห้า
อืม
อืม
ครับ FC ครับผม
นี่แล้วครับผมเอาวันนี้มุเจ้าจะไปจดเอาวันนี้
เออก็ได้แล้วนี่แล้วไม่ได้จดยากแล้ว
อืม
เอานี่
ยกไม่พอ
เอา
อืม
หมดเลยบอกว่า
ครับผมงวดนี้ได้อยู่แล้วครับผมซื้อมัน้ถึง
โอ เออ
มันมาหลายดอกสำนีซื้อมันถึง
เออ
เออ
ลอตเตอรี่ไปจองไว้ครับนี่ตัวนี้ตัวเด่นก็เด่นตัวเด่นหาครับผม
โอ
เด่นห้า
้
ครับเด่นหา
อืม
หานี่หานี่หนีบอกบ่อยู่หลักสิบกับหลักหน่วยแค่นั้นล่ะ
เออ
อื
อ๋ออืม
ม
มา
อืม
อืม
ตามมันจริงให้มันตามมันจริงบ่จองมาก่อน
เอา วงกลมให้เนี่ยพอสิวงสองตัวนี่วงหางใดสามตัววงหางใด
อันนี้เนาะครับผม
เออ
เรียกอ่ะ
อืม
โอ้นี่
พุ่นจะดูเนี่ยโอ้
อื
โอ
ม
ยบางทีทั้ง FC
้
เอา
จับขาหลอกเลย
เออ
อ่า
เอาบาดนี่
เป็นยังไงเป็นยังไง
เอา
ยกบาดนี่พ่อ
อ่า
อืม
เอา
เบิ่งดีๆได้ FC
อ่าดูให้ดีๆครับ FC ครับผม
นี่ละนี่มาออกหา
เออ
มาอยู่รักสิบรักงวยตามความจริงไอ้มันขออนุญาตเนาะไอ้ซี่มาก่อนนี่ผมจะออกก้อนมูลเลยเรียกหานี่เว้ย
เออ ครับผม
ห้าเลยเลย
เออผมจะเอาหาออกก้อนมูลเลยผมมันเอาปืนมาออกนี่เลขของผม
เออ
ผมไม่คุยดอกเลขของผมมีอยู่แต่ว่า
เออ
โอ้เลือกมาตัวนี้เสือมาได้แท้ทีมงาน
ชุดนี้มันชุดบนเป็นป่ะพ่อ
ครับผมชุดบนครับล่างมามีครับผม
อ่า โอ้ชุดบนไม่เกี่ยวกับล่างนะครับนะ
ครับ
ล่างจึงค่อยมา
อ่า
ก็บนไปก่อน
วนไป
ครับผม
โอ
ก่อนครับ FC ครับผมพ่อคำพันธ์นะครับ FC ครับผม
้ โอ้ปากโอ้
เอา
นี่นะ
เอายกขึ้นมาหน่อยพ่อ
เออ
เอา
มีแตะบนนะครับทุกคนครับผมมี
อันนี้คือชุด
เออ
แตะบนอย่างเดียว
บน
บนอย่างเดียว
ครับผม
อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวครับ
บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับ
ครับผม
FC ครับผม
ไอ้มัน
อืม
ขออนุญาตไอ้มันมูเจ้ามาออกก่อนผมมาก่อนผมจะมาเรียกออกมืออื่นมาจะมาเอาเรียกออกผ่านเมื่อวานนี่มูเจ้ามามือนี่
เออ เออ โอ
ผมออกก่อนมูอะไรผมจะไล่ออกเลขนี่
้ โอ้ครับ
รอบหน้านี่ให้
โอ้
ผม
มาหาเฮงมาเลยบ่
นานเนี่ย มือเดี๋ยว มือมันที่หนึ่งป่ะ
อ่า
มือมันที่หนึ่งมือมันที่สองมูเจ้ามาเลย
โอ
โอ้
ผม้เห็นเลย เอาผมไม่ได้นอน
เออ เอาพี่น้องฟังมึง
เออ
มาเลย
ปล่อยก่อนได้เปรียบ
ครับผม
นะ
ผมรู้แล้ว
ไม่กลัวกลับนะพ่อเนาะ
บ่
เออ
อย่างนั่น
เออ
แม่นไผจะเปลี่ยนไผก็ยา
โอเคครับผม
มาเลย
เอา ครับผม
เลขออกวันที่หนึ่งวันที่สองมาเลยครับผมจับได้หาหนีบอก
เออ ครับผม สุขมันๆครับผม
จ้าพี่น้อง